จะมาดูอุโบสถหลังใหม่นะครับ ของวัดเลขธรรมกิจนะครับ ผมนี่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ อันนี้ ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ ความสวยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม นี่ครับจะมีหลวงพ่ออยู่ข้างหน้า ครับ พาเข้าไปชมข้างในนะครับ ภายในอุโบสถนะครับ อันนี้พระประธานนะครับ สวยเลยครับวันนี้ อันนี้รอบข้างนะครับ ก็จะเป็นพวกนิทานชาดก ทางเข้า ครับความสวยครับของโบสถ์หลังใหม่นะครับ พระพุทธเลขธรรมกิจมหามงคลนะครับ ผมชื่อนี้เลยนะครับอันนี้จะมีตู้ทำบุญด้วยนะครับ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ผมวัดเลขธรรมกิจนะครับ อันนี้อุโบสถหลังใหม่นะครับ ผม ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมที่รับชม